นะตอนนี้ผมอยู่ภายในศาลานะฮะกุมารทองไอ้มะขามแล้วก็อยู่กันนี่ฮะพี่เปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เปิ้ลขอบคุณมากนะ
ครับ
ที่ให้เกียรติกับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ของเราถามก่อนเลยว่าพี่ทำอะไรภายในวัดนี้
ครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่เผาศพที่วัดสายไหมครับ
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือ
สัปเหร่อ
เป็นสัปเหร่อ
ครับ
เดี๋ยวนะพี่มีสโลแกนของพี่ไหม
มีครับ
สโลแกนของพี่เปิ้ลคือ
หายใจไม่ออกบอกเปิ้ล
หายใจไม่ออกบอกเปิ้ล
ครับ
ชื่อเปิ้ล
ครับ
ชื่อหวานจังเลยพี่
<laughs>
พี่เปิ้ลครับตรงนี้ก็คือด้านหลังของเราคือ
คุณน้องมะขาม
น้องมะขามจริงๆเราต้องเรียกเขาว่าอะไร
ใช่ ไอ้มะขาม
ไอ้มะขาม
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นนิมิตของ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อเลย
ใช่
ของพระอาจารย์อ๊อดเลยที่นิมิตออกมาเป็นแบบนี้แล้วพระอาจารย์อ๊อดเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยช่วยสร้างวัดด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
นะหลายคนมาแก้บนมาขอที่นี่เขาบอกอะไรนะขอได้
ใช่ ไหว้รับ
ไหว้รับ
ครับ
พี่เปิ้ลเป็นหนึ่งคนที่มาขอไอ้มะขามด้วย
ถูก
มาขอเรื่องอะไรพี่
เรื่องมีโชคมีลาภครับ
ก่อนหน้านั้นเป็นคนซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วไหม
ซื้อแต่ซื้อไม่มากครับ ซื้อพอดีพอดี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่เปิ้ลคือ
ตอนคืนเปิ้ลฝันว่าน้องมาบอกให้ซื้อเลขตัวนี้ 650 และ 950 แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่
650กับ950
ครับ ซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่1มีนาปี 2562 และรางวัลที่1ก็ออก
ครับ
3 4 5 6 5 0 ของเรามี2ใบ
เดี๋ยวนะพี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
2ใบครับ
12 ล้านฮะ เดี๋ยวนะคือผมอะไม่เคยสัมภาษณ์คนที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยพี่เปิ้ลน้องไอ้มะขามเนี่ยมาเข้าฝันลักษณะเป็นแบบไหน
เป็นเด็กมาบอก
เป็นเด็ก
ใช่
ใส่โจงกระบงโจงเบนเลยไหม
ใช่ เด็กเล่นกำลังเล่นกันอยู่
ขนลุก
แล้วบอกให้เราซื้อ อย่าลืมนะพ่อ 650 กับ 950
ครับ
เราก็ซื้อไป
แล้วถูกวินาทีที่หวยออกตอน4 โมงเย็นวันนั้น
ครับ
หลังจากวันที่ฝัน พอเลขมันออกตอนนั้นพี่เปิ้ลลุ้นอยู่ไหม
ลุ้นอยู่ที่เมนพอดี เผาศพ
อยู่บนเมรุเผาศพ
พอดี
เดี๋ยวนะตัดภาพไปที่เมรุเผาศพ ตรงนี้คือศพ
ใช่
พี่อยู่ตรงหน้าประตู
ข้างๆ ครับ
ข้างๆแล้วฟังหวย
เขาประกาศรางวัลที่1ที่แรกเรานึกว่าเรายังไม่ถูก เราก็เอาลอตเตอรี่มาตรวจ พอดีเลย
ตรวจบนเมรุป่ะ
ตรงข้างล่าง
โอเคคือบนเมรุน่ะแค่แบบเอ้ยคุ้นๆแต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
ใช่ ใช่
พอมาตรวจข้างล่างเสร็จปุ๊บพี่รู้สึกยังไงอยากรู้อ่ะ
ก็อันดับแรกก็มาหาหลวงพ่อเลยครับ มากราบที่เท้าท่านเลย ว่าเปิ้ลรวยแล้วหลวงพ่อ หลวงพ่อยังไม่เชื่อเลยทีแรก
เหรอ
ครับ บอกว่าน้องมาเข้าฝัน น้องมาขามมาเข้าฝันเปิ้ลบอกให้หวยซื้อ 650 และ 950
ก็ซื้อ
ครับ
แล้วถูก2 ใบ
ครับ
วิใจเต้นไหมอยากรู้
เต้นเหมือนกันครับ
ได้โทรไปบอกใครไหม
มาบอกพ่อคนแรกเลยครับ
แล้วได้มาบอกมะขามไหมว่าถูกหวย
บอก
มาบอกเขาว่าอะไร
เราก็บอกว่ามาน้องที่เราทำมาเข้าฝันพี่ได้ออกมาแล้วนะเลขเนี่ยตัวเนี้ย เราก็ทำแก้บนอะไรตามที่เคยบอกไว้ครับ
แล้วก็มาแก้เสร็จเรียบร้อยหลังจากแก้เสร็จแล้วพี่ได้ฝันถึงเขาไหมฮะ
ใช่ ฝันครับ
ว่า
ก็มาบอกเลขเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เรามาขอตรงนี้ครับ มาจุดธูปเสี่ยงทายเอาที่เนี่ย
อุ้ยแล้วก็ถูกเหรอฮะ
ครับ
ก็ถูกมาเรื่อยๆ
2ตัว 3ตัว ส่วนมากจะเป็น2ตัวครับ
ฮะ
ใช่
เดี๋ยวนะผมกำลังนั่งคุยกับเศรษฐีอยู่นะ แล้วพี่เปิ้ลพอถูกพี่เปิ้ลก็ยังเป็นสัปเหร่ออยู่ที่วัดนี้
เป็นเหมือนเดิมครับ
ใช้ชีวิตปกติ
ปกติครับ
เอาสิเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้คุยกับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งพี่เปิ้ลตามความเชื่อพี่เปิ้ลเชื่อว่าน้องมีจริงไหม
มีครับผมเป็นคนทำศพอยู่แล้วครับผมฝังเด็กมาเยอะเป็นร้อยๆเป็นพันๆครับฝังเด็ก
อ๋อ
เราเชื่อต้องมีเรื่องพวกนี้มีจริงครับ
งวดนี้มีไหม เอางี้ดีกว่า เอางี้คุณผู้ชม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเลขจะเคลื่อนถ้างั้นผมให้พี่เปิ้ลช่วยเขย่าเซียมซีให้หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อ้าวนะไม่รู้ว่าดวงใครดวงมันนะแต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณพี่เปิ้ลไว้ก่อนนะฮะ
ครับ
แล้วก็ลาคุณผู้ชมไว้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนเดี๋ยวให้พี่เปิ้ลลองเขย่าเซียมซีไม่รู้ถ้าคุณมีโชคคุณอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ก็ได้ เขย่าเซียมซีโดยคนที่ถูกหวยรางวัลที่1 2ใบ12 ล้านบาทฮะมาชมกันครับพี่เปิ้ลเราต้องเอาตรงนี้ออกก่อนไหม
ครับ
เราต้องยังไงบ้างพี่เปิ้ล
อธิษฐานเลย
เอาโอเค นี่ฮะถ้ามีดวงมีวาสนาขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะฮะ
เดี๋ยวดูเลขก่อน
มาแล้วฮะ อุ๊ย ได้เลย ได้เลยไหม
ได้เลยครับ
ได้เลยนี่ฮะแล้วแต่ความเชื่อนะครับ นี่ฮะ เอาจริงมันได้2เลขเลยนะ
ครับ
แล้วประเด็นคืออะไรป่ะตรงกับทะเบียนรถเลย56ตีเป็น59ก็ได้ เอาไม่รู้
95อย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้ฮะ